สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องของเตาถ่านนะครับ เว้าเรื่องของเตาถ่านให้ทุกผู้ทุกคนได้รู้ได้ทราบได้ฟังกันนะครับ ว่าที่ไปที่มาเป็นจั่งใดนะครับ ถึงมีเตาถ่านนะครับ นี่ครับ นี่คือเตาถ่านเด้อครับ นี่เตาถ่านครับ นี่ลักษณะเตาถ่านบ้านเฮานะครับ นี่เป็นลักษณะแบบจั่งซี้นะครับ นี่เตาถ่านนะครับ คำว่าเตานะครับ เตาถ่าน เผาถ่านนะครับเนาะ บ่แม่นว่าผู้ใดเฮ็ดก็ได้เดะครับ คนที่เฮ็ดบ่เป็น ขุดบ่เป็น ปั้นบ่เป็น เผาบ่เป็นนะครับ ก็บ่สามารถเฮ็ดได้นะครับ ต้องคนที่เขาเจ้าเป็นมืออาชีพอีหลี เขาเจ้าเก่งอีหลีนะครับ ในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าต้องมีการคำนวณ มีการหยังอย่างดีนะครับ ฮ้ายกว่าวิศวะพู้นเดะครับ เพราะว่าถ้าเฮ็ดบ่ได้แล้ว ถ้าบ่ได้มาตรฐานนะครับ ก็พังนะครับ เตาก็มีโอกาสพังได้นะครับ ก็บ่ได้ บ่ได้ถ่านนะครับ สำหรับ อ่า ผู้ใดที่เฮ็ดบ่เป็นนะครับ นี่นะครับ คือจั่งจั่งซี้นะครับ นี่ อันนี้เพิ่นเขาเจ้ากาบ่ถูกนะครับ กาบ่ได้นะครับ นี่ ฟืนลงบักหลายนี่นะครับ นี่ สามสี่เตานะครับ เห็นบ่ บ่ไหม้ครับ นี่คือบ่ไหม้ อาจจะปิดก่อน ปิดก่อนเวลาอันสมควรนะครับ ปิด ปิดแปวเพิ่นนะครับ บ้านเราก็เอิ้นแปวเนาะ หรือว่าอาจจะปิดก่อนนะครับ ปิดก่อนจะเป็นจั่งซี้นะครับ ถ้า อ่า ไหม้โพดมันก็จะมอดนะครับ ถ้าไหม้โพดจั่งปิดมันก็จะมอดนะครับ อันนี้แสดงว่าเพิ่นปิดก่อนนะครับ ไฟบ่ทันได้ อ่า บ่ทันได้ติดฟืนนะครับเนาะ เพิ่นปิดแล้วนะครับ การที่จะเฮ็ดถ่านนะครับ เฮ็ดเตาถ่านจั่งซี้เนาะ กะมันก็สิมีหลายรูปแบบเด้พี่น้อง สิเบิ่งอันรูปแบบที่เพิ่น เพิ่น เพิ่นเปิดไว้เนาะ อันนี้เพิ่นปิดไว้เพิ่นย้านน้ำลงไปนะครับ นี่ครับ เราต้องเฮ็ดแบบจั่งซี้เด้พี่น้องนี่ เราต้องขุดจั่งซี้นี่ ต้องขุดจั่งซี้ก่อน เห็นบ่ ต้องขุดไปจั่งซี้เด้นี่ นี่พี่น้อง มันแดดเนาะ ขุดจั่งซี้ นี่ ขุดดินนะ ดินต้องเป็น ส่วนมากจะเป็นดินทามเด้ครับ จั่งซี้ได้เนาะ ดินทาม ดินโพนจั่งซี้นะครับเนาะ มันจั่งสิอยู่น้ำเนาะ จั่งซี้ถ้าดินทรายเฮ็ดบ่ได้ครับ พังนะครับ ต้องเป็นดินจั่งซี้นะครับ เป็นคล้ายๆดินทาม ดินเหนียวแหน่นะครับ จั่งสิอยู่ได้ ขุดลงไปนะครับ ขุดลงไปนี่ นี่พื้นดินก็สิประมาณจั่งซี้นะครับ นี่ครับ นี่พื้นดินเนาะ นี่ครับ ดินปกตินี่เสมอกันจั่งซี้นะครับ ดินปกติครับ นี่แหละครับ ก็สิขุด ขุดลงไปแล้ว ขุดลง ขุด ขุดมานี่แล้วนะครับ นี่ ขุดหลุมมันแล้วเนาะ ขุดหลุมแล้ว ก็ต้องมาขุดบ่อนนี้พร้อมเด้ นี่บ่อนนี้ครับ บ่อนนี้ก็คือบ่อนดังไฟนะครับ นี่ เห็นบ่ บ่อนนี้จะเป็นบ่อนดังไฟนะครับ มันคือจั่งเตานี่เนาะ นี่หม้องนี้จะเป็นหม้อง หม้องดังไฟนะครับ หม้องนี้สิเป็นบ่อนจูไฟเข้าไปนะครับ ทางพู้นก็สิเป็นหม้องอัน เป็นทางนี้ ทั้ง ทั้งปล่อง ทั้งแปวนะครับ ทางพู้นเนาะ ทางหน้า ทางพู้นสิเป็นแปวมันขึ้นนะครับ บ่อนนี้เป็นบ่อนจูไฟเข้า เห็นบ่ สังเกตเขาเจ้าเห็นบ่ นี่ครับ นี่ นี่ครับ นี่จูไฟเข้าเนาะ จูไฟเข้าทางนี้ครับ นี่ จูไฟเข้าทางนี้ทางเดียวเนาะ เขาเจ้าเฮ็ดเป็นเรียงนำกันนะครับ จูไฟทางนี้บาดนี้ ก็จะอ้อมมาทางพี้ครับ ผมจะอ้อมมาให้เบิ่ง อ้อมมาแล้วเนาะ มันจะมีบอนหนีนะครับเด้อ นี่เขาจะมาเปิดเปิดบ่ถือขาง มันจะมีแป๋วบ่นี่ครับนี่บอนควนออกครับนี่เห็นบอนควนออก นี่ครับบอนควนออกนี่ ก่อนสิปิดก็ต้องให้ควนออกบอนหนีนะครับ เขาเจ้าเขาเจ้าก็น่าจะมาเปิดบันนี้นะครับเนาะนี่น่าจะเปิดบันนี้ นะครับตามความเป็นจริงแล้วเนาะ แต่ว่าก็เปิดใช้กับบ่ผิดอยู่เนาะครับเนาะแล้วแต่สะดวกในการเอาออกนะครับ บานเนี่ย อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็มาเบิ้งบานนะครับ นี่ ขั้นตอนในการขุดขุดเรียบร้อยสังเกตบ้างครับเนี่ยเขาเจ้าก็จะเห็นมันเห็นบ่ นี่ครับนี่ นี่มองนี่ครับนี่เห็นบ่สิ่งขวดมันออกเด้ครับขวดมันออกดังปุ่นเรามาหุ่นมันกัดเข้าไปนี่นี่เนาะขวดมันก็สิออกมานี่ขวดสิออกมานี่ครับ นี่ครับขวดสิออกมานี่เนาะ นี่ครับ มาเนี่ย การเลี้ยงฟืนก็เป็นสิ่งสำคัญเลยครับ การเลี้ยงฟืนนี่ ฟืนนะครับสิได้น้อยได้หลายสิใหม่บ่ใหม่ก็ขึ้นอยู่กับเฮาเลี้ยงฟืนพร้อมเลยพี่น้อง ฟืนนี่เนาะนี่ที่เฮาเลี้ยงเข้าไปนี่ล่ะพี่น้องเลี้ยงลงไปนี่นี่ล่ะเนี่ย ถ้าเฮ็ดบ่ดีเลี้ยงบ่แน่นเลี้ยงบ่เลี้ยงบ่อันนี้กันบ่เสมอกันบ่แน่น กับไฟก็ไฟก็สิบ่ติดครับ ก็สิคือเฮาดังไฟปกตินี่ล่ะเนาะ แบบถ้ามันบ่แน่นบ่ถ้าฟืนบ่ต่อกันนะครับมันก็สิบ่ไหม้ นะครับเพราะว่าอยู่ข้างในเฮาบ่ฮู้ว่ามันไหม้บ่ไหม้เนาะเฮาต้องเลี้ยงให้มันได้ได้เสมอกันนะครับให้ให้มันเต็มแบบแน่นแน่นเอียดนะครับเลี้ยงหลายก็ไหม้หลายก็ได้ถ่านหลายนะครับ เลี้ยงแบบกับบูกับวีเบาๆนะครับเตาบางอย่างสิบ่สิได้สิได้ประมาณสามสิบ สี่สิบสอบนี่ก็สิได้แค่สิบสอบเด้ครับถ้าไหม้เบิดเด้ นะครับมันขึ้นอยู่กับเฮานำนะครับเนาะ ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงเฮานำการคนเลี้ยงก็ต้องเก่งนำนะครับเลี้ยงฟืนเอาฟืนเขานะครับต้องได้มาตรฐานพร้อมนะครับ ระบาดพอเต็มแล้วบ่ว่าสิเอาเต็มแคนเด้ครับบ่เต็มแคนนั่นเด้ มันต้องเอาขึ้นมาสูงๆพี่เต็มมีได้ครับพี่เห็นบ่ เต็มพี่เลยเขาเจ้าก็เต็มพี่ เขาเจ้าก็จะเอาเอาอันดินมาใส่นะครับเห็นบ่ห้อยห้อยอันนั้นนะครับ ห้อยเฟืองครับนั่น ตามปกติเราก็จะมีเฟืองนะครับเอาเฟืองมาโปกน้ำ เฟืองมาโปกแล้วจะเอาดินใส่นะครับจะเอาดินกบนะครับกบแล้วกันเฮ็ดให้หนาเลยนะครับด้วยเฮ็ดให้หนา เฮ็ดให้หนาเลยนะครับเนาะเฮ็ดให้ให้ดินหนาๆเลยนะครับเพื่อหนังตีเพราะว่าถือความร้อนมันจังสิมันจังสิบ่ฟิวนะครับมันจังสิบ่แตกนะครับนี่ถ้าดินเหนียวถ้าดินเหนียวนะครับถ้าดินเหนียวดินทามเนี่ยมันจะบ่แตกนะครับมันจะบ่แตกมันจะเป็นประมาณจังซี่นะครับนี่จะบ่แตกเลยนะครับเนาะถือความร้อนสิบ่แตกนะครับบ่คือดินทรายเด้ ดินทรายถ้าถือความร้อนนี่แตกนะครับ แตก แล้วบาดนี้ อ่าฟืนเต็มแล้วนะครับเอา ใส่อิหยังเรียบร้อยแล้วอัด อัดเต็มที่อัดเต็มเรียบอัดแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะวันนี้ก็สิบ่ได้เปิดบ่ได้หยังนะครับเนาะกับอัดอัดเบิดเลยปิดเบิดเลยนะครับเนาะ <coughs> ก็เปิดบนแป๋วเพิ่นนะครับบนหูดบนหูทั้งผุนเนาะบนหูให้ควนออก นะครับ หูให้ควันออกเนาะครับเปิดพุ่นแล้วก็เฮาก็มาดังไฟบ่นี้เนาะครับ นี่ดังไฟใส่นี่ จูนะครับ จูตรงเที่ยวจูเด้อครับห้ามให้มันมอดเด้ห้ามให้มันดับมันจังมาดังใหม่เด้ เจ้าต้องเฝ้าอยู่หั่นนะครับเช้าเที่ยงแลงเช้าเที่ยงแลงนะครับเจ้าต้องเสียเสียฟืนฟืนในการเข้าไปในเตาอีกแล้วก็ฟืนในการเอามามามาเฮ็ดอันเชื้อเพลิงมันนี้อีกนะครับ เพื่อจะให้มันติดนะครับ ให้มันติดละบัดเนี่ย อ่า ก็สิเที่ยวดังเช้าเที่ยวแลงเที่ยงแลงเบิ่งต้องเบิ่งดูๆนะครับสังเกตเบิ่งดูเนาะเจ้าสิมาจอบเบิ่งแต่เตาถ่านนะครับ เพราะว่าถ้ามันดับ ถ้าถ้าบ่หนีบ่หนีมอดนะครับบ่หนีดับนี่ บ่หนีดับ มันก็เป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับ เป็นศูนย์ใหม่ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ บ่หนีบ่สิ่งสำคัญเลยนะครับเนาะดังเราต้องให้มันติดเลย ติดมือเดียวเลยนะครับ ติดทีเดียวเลย แล้วก็คอยจูคอยจูคอยจูเข้าไปเลยนะครับบาดนี้ คนที่เฮ็ดเป็นเขาจะสังเกตควันนะครับควันควันมันออกมันแป๋วมันนะครับออนแป๋วมันนั่น มันจะเป็นควันใสๆนะครับ ถ้ามันติดแล้วจะเป็นควันใสๆนะครับลางคนก็สองมือสามมือนะครับลางคนก็ แล้วแต่ผู้เร่งฟืนนะครับอาจมือเดียวก็ได้นะครับ แล้วแต่ผู้ใดนะครับเนาะถ้าเร่งฟืนแล้วแต่อ่า ความสามารถของไฟของมันนะครับเนาะ ลางคนก็เร่งฟืนเข้าไปนะครับ จูจูจูเข้าไปก็ติดใบนะครับ นั่นแหละครับเบิ่งเขาเจ้าสิเบิ่งควันควันใสๆนะครับ เป็นสีขาวๆเลยครับบ่เป็นสีขุ่นๆนะคือควันไฟเฮาเนาะครับเป็นสีใสๆมันจะติดแล้ว เขาเจ้าก็จะปิดบ่อนนี้ครับ ปิดบ่อนนี้ นี่ ปิดบ่อนนี้นะครับ แล้วก็ปิดบ่อนแป๋วปิดไว้เบิดนะครับ ปิดไว้นะครับ เขาเจ้าก็แล้วก็ต้องหาเบิ่งนำ บ่อนใดที่มันมีควันออกมันฟิวจังซี่นะครับเนี่ยมันฟิวจังซี่ก็ต้องเอาดินมามา มามากบมายาไว้นะครับบ่ให้มันมีฟิวบ่ให้มีควันออกเลยนะครับบ่ให้มีหยังออกนะครับ ต้องอัดให้มิดเลยนะครับ ประมาณสี่ห้ามื้อหรือประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วก็เราก็มาค้ำเบิง ถ้ามันร้อน เฮาก็มาเอาน้ำคอยเอาน้ำหดนะครับ เอาน้ำหดทั้งเทิงคอยไปเรื่อยๆนะครับก็เบิ่งเวลาตามสมเหตุสมควรเฮาเนาะครับว่าเฮาความเปิดได้นะครับ อาทิตย์หนึ่งนะครับ หรือประมาณสิบมื้อนะครับ ก็สามารถอ่าเปิดได้นะครับ เปิดก็คือเจาะแบบคือเพิ่นนี่แหละครับ เจาะแบบนี้เนาะ นี่ครับ เจาะแบบนี้เลยนะครับ เจาะแบบนี้แหละครับ นี่ก็เฮาก็สิได้ถ่านนะครับถ้า ถ้า มันไหม้ มันบ่ม่อน ถ้ามันม่อนนี่คือมันจะเป็นขี้เถ้านะครับหรือมันไหม้โพดเฮาจังปิดถ้ามันไหม้บ่เบิดจังซี่ก็คือมันบ่ติดแล้วเฮามาเฮาเฮามันบ่ติดไฟเฮาปิดก่อนนะครับ นี่ครับมีสองอย่างเนาะนี่ก็คือเตานะครับบ่เฮ็ดง่ายๆนะครับนี่คือเตาถ่านนะครับบ่แม่นเรื่องที่เฮ็ดง่ายเด้นะครับก่อนสิได้มาขายสอบละร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบนะครับอ่าผู้เฮ็ดบ่เป็นนี่ก็ซื้อโลดครับซื้อนำเพิ่นโลดเนาะ บ่แม่นเรื่องเฮ็ดง่ายๆนะครับส่วนที่ตัดฟืนส่วนที่เอาฟืนมาเลี้ยงส่วนที่เอาฟืนมานี่ครับส่วนที่ดังไฟส่วนที่เฝ้าส่วนที่เปิดส่วนที่เอาแบกไปขายนะครับร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบครับถือว่าบ่แพงเนาะ นี่แหละครับนี่คือเรื่องของเตานะครับ เตาเผาถ่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมนำในเด้อครับ เจอกันคลิปหน้าครับ